หลายคนน่าจะจำวีรกรรมสุดป่วนของ ValtteriBottas และก้นงามๆของเขาได้ ในปี 2024 เนี่ย อยู่ๆนะคะ เขาก็ลงภาพโชว์ก้นจนแบบ เฮ้ย หลายคนงงว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไปเพื่อ แต่จริงๆ เนี่ยมันมีเหตุผลที่ดีนะทุกคน เพราะสิ่งที่เขาทำอะค่ะ เขาถ่ายรูปเหล่านี้ไว้ใช่ไหม แล้วก็เอาไปรวบรวมทำปฏิทินปี 2024 และนำรายได้จำนวน 5 เหรียญของทุกๆ ยอดซื้อบริจาคให้กับมูลนิธิที่ชื่อว่า Movember ค่ะ ซึ่งมูลนิธิดังกล่าวจัดตั้งขึ้นมาเพื่อให้ความช่วยเหลือกับปัญหาสุขภาพของหนุ่มๆ ค่ะ และเงินที่ ValtteriBottas บริจาคไปในคราวนั้นนะ ถูกนำไปใช้ในการวิจัยเกี่ยวกับมะเร็งต่อมลูกหมากของเหล่าหนุ่มๆ ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ทรงผมและหนวดที่ทุกคนเห็นอยู่ในตอนนี้ มันไม่ใช่ว่าจู่ๆเขาก็ลุกขึ้นมาทำแบบผีบ้าผีบอไม่มีเหตุผลนะ มันมีเหตุผลเหมือนกันค่ะ และนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของแคมเปญจาก Movember ค่ะ ซึ่งองค์กรการกุศล Movember อ่ะเขาใช้2คำมารวมกันค่ะ 1 คือคำว่า Mo ซึ่งเป็นคำแสลงที่แปลว่าหนวดนะคะ แล้วก็คำที่2คือ November ที่แปลว่าเดือนพฤศจิกายนมารวมกันค่ะ เขาจึงมีแคมเปญนะคะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายน ชวนให้ผู้ชายหนุ่มๆ มาไว้หนวดเพื่อเป็นการสร้างความตระหนักรู้เกี่ยวกับปัญหาสุขภาพของผู้ชายค่ะ มันก็เลยเป็นที่มาของการเปลี่ยนแปลงทรงผมและหนวดของ ValtteriBottas ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เห็นไหมคะทุกคนว่า ValtteriBottas เนี่ยแม้ว่าเขาจะดูหลุดโลกดูเป็นตัวป่วน แต่เขาก็น่ารักกับเพื่อนมนุษย์ และอ่อนโยนต่อสุขภาพต่อมลูกหมากของพวกคุณนะคะ